ผ้าไทยที่เปี่ยมด้วยความรักเหลือล้น ผ้าไทยยอมทน ยอมขัดสนเพื่อเป็นหนทาง ผ้าไทย รักจริง ยิ่งใหญ่ไม่จืดจาง ผ้าไทย สรรสร้างสันติสุข แห่งดวงใจ
ด้วยพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
ขอสถิตกับท่านด้วย
พ่อเชิญ
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
ดีความสุขอยู่กับท่าน พระวาจาพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญ
แล้วก็จบโอวาทเลย พ่อกับลูกคุยกันว่าทุกปีพ่อจะให้ของขวัญอะไรกับลูก เป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ และโรงเรียนเราก็ปีหน้า อายุสิบสี่ ก่อนที่จะให้ของขวัญลูกสาวก็ป่วยเป็นโรคหัวใจเข้าโรงพยาบาล ต้องผ่าตัด หมอก็รับไปไว้ผ่าตัด พ่อหายไปเลย พ่อไม่มาเยี่ยมชีวิตของพ่อนั่นเอง พ่อเชิญลูกๆนะ
ผ้าไทยที่เปี่ยมด้วยความรักนิรันดร์